ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อพ่อแม่ทิ้งฉันไว้ร้านอาหาร จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คุณลิลลี่ยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวฉันจะไปหาลิลลี่ก่อนนะจ๊ะคุณ โอเคคุณ โอเค ลิลลี่อยู่ไหมนะ โอเค ลิลลี่จ้ะลูก ลิลลี่ ลิลลี่จ้ะเฮ้ย อะไรเหรอคะคุณแม่ ลิลลี่จ้าตื่นได้แล้วจ้าวันนี้พ่อกับแม่หยุดงานเสร็จแล้วก็จะพาไปที่ร้านอาหารจ้าค่ะแม่ได้เลยค่ะ จ้าลูก เฮ้ยตื่นนอนและ วันนี้คุณพ่อกับแม่จะพาไปที่ร้านอาหาร โอ้โห ดีจังเลย โอเค เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ลาลาลา อาบน้ำเสร็จแล้ว สบายตัวจังเลย แต่งตัวอะไรดีนะ อืม เอาอันไหนดี เอาชุดไหนดี ชุดนี้ดีไหมไม่เอาอ่ะ ชุดนี้ล่ะ ไม่เอา ยิงไม่ได้เลย โอ้โห ไม่เอาอ่ะ ชุดว่ายน้ำจะบ้าเหรอ อุ๊ย ชุดนี้แหละ สวย ดูหรูหราดี หวัดดีจ้าเจ้าเหมียวแจม โอเค คุณพ่อคุณแม่คะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วเหรอจ้าลูก โอเคได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านอาหารเลยนะจ๊ะลูก ค่ะ เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่าจ้ะลูก ค่ะ โอเคคุณมา มาแล้วจ้า เออ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คะ คุณพ่อคุณแม่จะพาหนูไปที่ร้านอาหาร ที่ไหนเหรอคะ เดี๋ยวลูกก็รู้เองจ้ารอแค่พ่อพาไป ค่ะคุณแม่ จ้า เดี๋ยวลูกรอดูเลย มันสวยแน่นอน แถมเป็นร้านอาหารใหญ่ด้วย อยากกินอะไรสั่งเลยนะจ้าลูก ค่ะ เทแดนมาถึงแล้วจ้ะลูกโอ้โห เอ๊ะร้านอาหารนี่เหรอคะ มันเพิ่งเปิดใหม่นี่ใช่แล้วจ้ะลูก เนี่ยเดี๋ยวพ่อพามากินเลยเอ๊ะแต่ว่า ไม่ได้จอดรถอยู่ตรงนี้สิเราต้องถอยรถ นู่นไง ที่จอดรถ เกือบไปแล้วโอ้ย โอ้ยจะขี่ชนเสาไฟอยู่แล้วเนี่ย มาถึงแล้วจะลูกลงมาได้เลยข้ามลงมาแล้วค่ะ มาถึงแล้วจ้ะมานั่งตรงไหนดี งั้นเอาตรงนี้ดีกว่าลูกจ้าอยากกินอะไรสั่งเลยนะจ๊ะ ได้เลยค่ะคุณพ่องั้นเอาอันนี้ดีกว่าโอ้โหคุณน่ากินมากเลยอ่ะ อืมอืม อร่อยไหมจ๊ะลูกอร่อยค่ะโอเคกินเยอะๆเลยนะ อร่อยมากเลยคุณใช่แล้วผมน่ะเพิ่งได้มีเวลามาที่ร้านเนี้ยเขาเปิดใหม่โอ้โห คนแน่นเต็มเลยแต่วันเนี้ย เหมือนเรามาเช้าไปหน่อยคนเลยไม่ค่อยมาปกติคนจะแน่นเต็มร้านเลย อืมอืม ว้ายพ่อลืมเอาตังมา อ้าวคุณพ่อไม่เป็นไรพ่อหมายความว่าพ่อลืมหยิบตังมาจากรถน่ะ เดี๋ยวพ่อจะกลับไปเอาตังกับแม่นะลูกอยู่ในนี้ก่อนก็แล้วกันอย่าไปไหนนะ ค่ะ เดี๋ยวพ่อจะไปเอาตังกับแม่มาคุณเดี๋ยวเราไปเอาตังกันเลยดีกว่า โอเคคุณลูกไม่รู้อะไรใช่ปะ ไม่รู้หรอกคุณ เราบอกลูกว่าเรานะจะไปเอาตังค์แต่ที่จริงไม่ใช่ เราจะรีบกลับบ้านเสร็จแล้วก็ทิ้งลูกไว้ที่นี่แหละ ให้หาทางกลับบ้านเองก็แล้วกัน ไม่งั้นก็อยู่นี่ หรือทำงานชดใช้ มาคุณรีบขึ้นมา โอเคคุณฉันมองดูลูกอยู่เนี่ย ลูกจะรู้ไหม ไม่รู้หรอกคุณรีบไปเลยดีกว่า ก่อนที่มันจะนานเสร็จแล้วลูกก็สงสัยน่ะ โอเคคุณ มารีบไปกันเลยดีกว่า โอ้ยรถโคตรซิ่งเลย เหินด้วย โอเควายตายแล้ว เกือบไปแล้วไง เกือบได้แหกโค้งอยู่ตรงหน้าร้านอาหาร โอเค รีบไปเลยดีกว่า สิบนาทีผ่านไป เออ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่มาเลย เอ๊ะไม่สั่งอะไรดีกว่า เดี๋ยวรีบไปหาคุณพ่อคุณแม่ ตึ๊บลาแล้วล่ะ หนูยังไม่จ่ายตังเลยนะ เออพี่คะ หนูขอไปหาคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนู้นหน่อยอ๋อโอเคจ้ะอะเอ๋เอ๋อะไรละเนี่ย รถคุณพ่อคุณแม่ไปไหนละเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อ my god รถคุณพ่อคุณแม่ไปไหนละเนี่ย ทำไมฉันไม่เห็น จอดไว้อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อย่าบอกนะว่า พ่อแม่ทิ้งเราไว้ที่ร้านอาหาร ว้ายตายแล้ว นี่เราฝันไปหรอเนี่ย มันเป็นแค่ฝันจริงๆ โอ้ยตกตกใจหมดเลย แล้วนึกว่ามันจะเป็นความจริง ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ